ล้อคุณโอ๊บเหรอ คุณออฟเนยทำแบบนี้เธอทำไม่ได้ พี่เจอ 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 คุณออฟเป็นคุณออฟ อะไรสักอย่าง บ้า
บ้า
ไม่บ้าสิ คุณโอ๊บเป็นคนน่ารัก และเป็นคนนุ่มนิ่มเออเขาจะเรียกคุณโอ๊บว่าเป็นคนประเภทนุ่มนิ่มอะไม่รู้พูดยังไงเหมือนกันเป็นประเภทนุ่มนิ่มอะค่ะ ไม่รู้ จะแบบ ประมาณนี้
ปันอย่ามาดูไลฟ์พี่พี่เขินโว้ย ปันห้ามดูปันออกไป ปันอย่าดูพี่เขิน
น้องรู้ยังไง
เขินน่ะ
ปันอย่ามาดูไลฟ์พี่พี่เขินโว้ย
นี่งั้นปันไปแล้วนะพี่เนย ปันไปแล้วค่ะพี่เนยบ๊ายบายจุ๊บ
ว่าคือเป็นคนที่ไม่ได้ขี้อายขนาดนั้น แต่ว่าเป็นคนชอบเขินเหมือนต่อหน้าคนเยอะๆเงี้ยเราจะเขินไม่ค่อยกล้าพูด แต่ว่าลึกๆแล้วเป็นคนที่กวนๆ
เขาเป็นห่วงทุกคนด้วย
Oh my god! Wow!
มีคนอยากฟังคำว่าบ้าของเนย
ให้พี่มินชมให้พี่มินชม
เนี่ยจะได้ว่าจริง
เนย ทำไมน่ารักจังอ่ะ
ไม่เชื่อ
ทำไมอยู่ดีๆสายโหดขึ้นมาวะ
มันต้องแบบเขิน
เนย ทำไมหวานจังอ่ะ
บ้า บ้า
ยาว
ดมเองด้วย หวานกลิ่นหวานมาก
ชอบน้ำหอม
ชอบน้ำหอม
อันนี้มันต้องให้คนอื่น ชงเองคืออะไร
ตกลงเราไม่ใช่แฟนกันใช่ปะจ๊ะ
โอ้โห มีทัดหู มีทัดหู
จะเป็นได้ไงอ่ะ ก็เองไม่เคยขอ แฟนคลับเขาก็ชมเราว่าแบบน่ารักกว่าเนยก็นางฟ้าแล้วแล้วเราก็เขินอะไรอย่างงี้เราก็เลยแบบบ้าแบบ
ไม่ใช่คำนั้นไม่ได้ชม
เนยสวยกว่านี้นางฟ้าแล้ว
อยากบอกทุกคนแบบคนที่ยังแบบยังไม่ได้เข้ามาติดตามพวกเราเท่าไหร่ละกันบอกว่าอยากให้ลองแบบเปิดใจฟังพวกเราดูค่ะว่าแบบจะได้รับรู้ว่าพวกเราอะน่ารักขนาดไหน เขินแล้ว
หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าอาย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 ก็พอ โอ้โอ้ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจ ไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอและฉันก็อาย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 เหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ ฉันไม่เคยพูดความในใจที่มีกับเธอเลยสักครั้งเพราะทั้งเขินทั้งกลัวที่จะพูดไป
พี่ไม่หิวเราอะกินข้าว
ถ้าปล่อยคืนนี้ผ่านไปเก็บความรักไว้อย่างนั้นก็คงไม่รู้ว่าใจตรงกัน
กะเพราไข่ดาวพิเศษไง กะเพราไข่ดาวพิเศษ
โอกาสอย่างนี้ ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนั้น อยากให้เชื่อกัน
เดี๋ยวบอกมิลินบอกมิลิน
พยานคือฟ้าที่เฝ้า
บอกมิลินจะบอกมิลิน
ดู แล้วเธอ
จะให้มิลินขยี้
คิดอย่างไรเมื่อได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าอาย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 ก็พอ โอ้ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมี